ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ ID ขุดเกลือมาเป็นเทพนะครับผม ID นี้นะครับผมก็รอบโคตรแสงผมก็เปิดทางด้านของโคนี่พิงมา ได้นะครับผม ก็ถือว่าเฟี้ยวเอาเรื่อง ตอนนี้ตัวผมก็ไปปั้นเจ๊แดงมาแล้วแหละ แต่ยังไม่ขึ้นเป็น P100 นะครับผม เพราะว่า ตอนนี้ยังขี้เกียจอยู่นะ วันนี้เราก็จะมาตามล่าธาตุมืดเหมือนเดิม นะครับ ธาตุมืดนะ ตอนนี้ผมที่อยากได้ก็มีบอสมืด แล้วก็ยม แล้วก็ฟิชเชอร์ก็ได้ ก็เป็นทางด้านของนาฬิกาปู พนันก็ดี เจมม่วงก็ได้นะครับผม แล้วก็เป็นทางด้านของ ก็ประมาณนี้แหละ ตัวที่อยากได้ ตัวมีน้อยๆนะครับผม 20 ใบ เพราะว่าผมก็แลกไปเปิดหมดแล้วนะ ได้แลกอันนี้มาสักนิดนึง โอเค อีเวนต์ผมก็แลกมาหมดแล้ว อดีตนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับผม แต่ว่าผมก็เล่นเรื่อยๆทุกวันนั่นแหละนะ ประมาณนี้ 25 ใบ ไป อยากได้บอสมืดนะครับผม ได้บอสมืดมาไล่ยิงหมดอะ แต่เดือนหน้าก็ต้องไปตามล่าโดนแน่นอนอีกเหมือนเดิม เฮ้ย โอ้โห ตกใจนะครับผม บอสผู้กัน โอ้โห ผมได้ตัวบินมาแล้วก็ตามต่อที่ตัวกันบิน ตัวกันบินตัวนี้มันเป็นตัวดีอยู่นะครับผม เอามากัน บินดุได้นะครับผม เฮ้ย นาฬิกาปู มาว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ โหดจัด ไอดีนี้ โห โหดจริง โหดจัด ผมขอยมทูตกับบอสมืดได้ไหม โอ้โห โอ้โห โอเค 20 ใบนะ เราได้ นาฬิกาปู่กับ บอสผู้กันมา เป็นตัวการบินนะครับผม อัน skill นี้ก็เป็นโคลนนิ่งพรรคพวกนะครับผม ก็โคลนนิ่งทีมเพื่อนในทีมเราเนี่ย มาหนึ่งตัว skill นี้เป็นอะไร เพิ่มอัตราแม่นยำ 30% ก็เพิ่มแม่นยำทักษะ 30% แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 40% อันนี้ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรู สร้างความเสียหาย 2,500% ลดพลังโจมตีของศัตรู 50% อ๋อ อันนี้เฉพาะ unit บิน ก็เฉพาะตัวบินนะครับผม 9 ดาวก็มีลาด มีโจมตีครั้งสุดท้าย ฟื้นฟูแร่ธาตุต่อต้านหลงเสน่ห์ แล้วก็พีชีพ2 ส่วนนาฬิกาปู่นะครับผมก็ stun นะครับผม แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,400% แล้วก็มี skill นี้นะครับผมเป็นสร้าง barrier 5 วิ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 500% แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็ แร่หนืดนะ และกบตอนนี้ผมมีทั้งหมด 22 ตัวด้วย คือมันปั้น max ได้แน่ๆแหละ1ตัวสำหรับแสงมืดนะ แต่ว่าถ้าผมปั้นนาฬิกาปู่ไป ตัวแท้งทีมผมมันตอนนี้มันมี2ตัว ตัดสินใจยากนะ อ่ะเดี๋ยว เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เราปั้นแบบ ลองปั้นแบบ hyper มาใช้ดูก่อนแล้วกัน นะครับผม แล้วค่อยว่ากัน จะเอายังไงดีนะ และจุติขาดโคตรเยอะ จุติขาด น่าจะเยอะอยู่นะ แล้วก็ต้องไปทยอยเก็บนะครับผม ก็ถือว่าดีอยู่ที่ได้ แสงมืด2ตัวติดนะ คือแบบ โคตรโคตรเฟี้ยวอะ ขาดหลายตัวเยอะเลยเนี่ย มังกร แว่นหมูป่าแล้วก็ กวางอมยิ้ม อีเวนต์ผมยังมีจุติแรกไหมวะ อีเวนต์ ผมยังมีจุติแรกอยู่ แลก หมูป่ามาแล้วกัน5ตัว แล้วก็ อมยิ้ม2อันนี้2ไป อันนี้1เดี๋ยวเราค่อยมา แลกทีหลังแล้วกัน มาดัน PVP สักนิดหนึ่ง อดีตนี้ทีมป้องกันค่อนข้างที่จะ แพ้บ่อยนะเนี่ย ถือว่ามัน ซีซั่นนี้มันจะตึงก็เถอะนะครับผม แต่มาลองทีมสักนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวจะลองให้ดูสักทีมหนึ่ง ทีมนี้กลัวนะกลัว เดี๋ยวลองสักทีมหนึ่ง PVP นี่ เราลองกับทีมนี้เลย น่าจะตึงน่าดูอยู่ ทีมนี้ โอ้ย ไป ทีมนี้น่าจะตึงเอาเรื่องโอ้โห ชนะนะครับผม โปนะครับโปแล้วก็ตีไปเลยนะครับผมคะแนนฟรี อ่ะ ขอดีๆสักทีมหนึ่ง อ่ะทีมนี้แล้วกัน ลองดูนะ จะไหวหรือเปล่า ไป บอสมืดนะ น่า ชนะทีมนี้ได้นี่ก็น่าจะขึ้นทอง2นะ โอเค ประมาณนี้ สำหรับ ID นี้นี่ต้องแบบรีหาทีมตีดีๆนะครับผม เพราะว่าเราต้องหาทีมที่เราคิดว่าเราจะไหวกับเขานะครับผมอ่ะ โอเค เฟี้ยวเอาเรื่องนะ สำหรับ ID ขุดเกลือของผมก็ได้มาเป็นทางด้านของมืด2ตัวนะ เป็นผู้กันกับ นาฬิกาปลุก ประมาณนี้ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ